นินลุกอาบน้ำไปขึ้นบ้านอาบน้ำเลยไปเลยขึ้นบ้านอาบน้ำเลย ขึ้นบ้านเลยเนอะ ไปอาบน้ำเลยไป ไปเข้าไปอาบน้ำเลยลูกไปอาบน้ำตะแจงไป ไปอาบน้ำตะแจงเนอะ โอเคไป อ้าว อ้าวเรียบร้อย
อ่าเสร็จแล้วจ้ะ คอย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 
คอยก่อนคอยก่อน คอยคอยนิ่งๆ
คอยแม่ก่อน สะบัด สะบัดนะลูกสะบัด
สะบัดสะบัดโอเค
เก่งเก่งเก่ง เรียบร้อยค่ะ
ไปไปแคละมัง มานี่มานี่เช็ดตัว นินออกมานี่ก่อน นินออกมานี่นินออกมานี่นินออกมานี่นี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมากอดป่อก่อนนินนิน นินนี่มากอดป่อกอดนี่ดีมาเอามานินมานี่ นินมาใหม่ มากอดป่อดีๆนินมานี่ก่อน นินนิน นินนินมากอดป่อนี่ดีๆ <laughs>